ไปขอเงินกูให้มัน มันก็
มันสิบอกว่ามันตาบอด
โอ้ ลอยเลย
ดีเนาะ มันเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะมันบ่มื่น ย่างเฮาย่างตามทางเฮานะ มันเฮ็ดเป็นขั้นอยู่
คันบ่นี่
ขึ้นหมู่ 4 นี่ก็พักไปสามเทื่อแล้วกว่าจะฮอดถึง
สู้สีเนี่ยบ่ได้คือลูกป้า
धूप थियन महारानी, धूप थियन। น้ำ น้ำ कोला पेप्सी खाब।
अरे आइए ना, एकरा बैठा के खींच देते हैं। रुकवाते हैं, खिंचाते हैं। तो भाई हो, खींचा ना एगो फोटो। एगो photo, one photo.
Are you sure?
Sure.
ไปอยู่ในฐานก่อน
Smile.
อยู่ในฐานเอาทิปก่อน
Smile.
Thank you.
Thank you. ມະຫາລາຊາ.
ບໍ່ ມັນລົງກໍບໍ່ໄດ້ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຊັນເດ້. ເຮົາເອົາມາຈັ້ງຕອນເຮົາລົງຊື່ໆ. ນີ້ໃຫ້ທ່ານນັ່ງ ຂຶ້ນໄປທາງເທິງກໍໄດ້.
ແມ່ນທາງນີ້ລະບໍ່ຄັບ?
Thailand Maharani Tabot. Yes, I saw that. Indian singer song. Tabot. पानी बोतल ठंडा, पानी बोतल ले लो। Come back singer song. Tabot. I'm really Tabot. ລາວ ລາວ.
ເອົາ ຈັກ
ຕາບອດ.
बहुत हंसी हंसी ตาบอด ตาบอด I am really ตาบอด Indian ตาบอด
อินเดียนตาบอด
มันไม่เคยบอกกันว่า
ลาวลาว ตาบอด
ลาวตาบอด
ทำไมมาจากไทย
จานบ้า
หลับครับ
มันเมื่อยยันหัวเราะมันนี่
โอ้ย ไปอินมาผมเลย ขาเมื่อยทีเดียว
ทำไมกินจะกูนี่ทำไมจะเศร้า6 โมง
ทำมันเนี่ย
6 โมงนี่มันก็เลยขึ้น
แก้ขาคุ้มบ่ปะนี่ ใส่ชุดอินเดียจะได้นะดูดิ ถ้าอาจารย์มันคำผักเดี๋ยวมันเจ้าเอ้ย
นี่บอลอะไรนี่
พาคนพักคมแล้วเจ้าน้ำให้กินเลย
นี่พักเลยมา
เทวทัตแอบประทุษร้ายพระพุทธเจ้า ตอนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเดินบิณฑบาตเนาะ พระเทวทัตหมายมั่นว่าจะไปทำลายพระพุทธเจ้า แอบไปซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็กิ้งโขดหิน แมนทับห้อยทับบาทพระพุทธเจ้าจนเลือดมันหอเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ออกอย่าไปใกล้หินมันสิกระเด็นใส่ <laughs> ว่ารับรองความปลอดภัย
มันก้อนไดนอมันนี่ก้อนไดนอเด้อ
มันก้อนไหนเนี่ยมันอันตราย
มันก็คือได้เนาะอยู่ในหนังอ่ะ
เทวทัตอิสลี
เอ้ยบ่แม่นเขามาแสดงอยู่นี่แท้ๆบ่หนังนั่น
ฮะ
หนังพระพุทธเจ้า
บ่ ส่วนมากเขาแสดงอยู่ข้างพุ่นข้างมุมใบข้างพุ่น เดี๋ยวเขาขึ้นอีกก่อน ทำโมกขลานะก่อน
เอาไปถาม
ยายคนจะจังว่า ต้องขึ้นชาตินี้บริเหตุชาติเป็นต่อไป เป็นหนี้เป็นกรรมกัน
บ่ได้
คิดนั่นแล้วก็แล้ว
ตกใจกัน
แต่ก่อนเขาเคยนะเขามาเฮ็ดแต่เขา ชาตินี้เขามาเฮ็ดเขาคืน
โอ้ยอย่าทานเนี่ยเนาะ
ไป
เห็ดคือง่อยง่อยมาเลย มาหอด มาหอดลงแรงขึ้นก้อนโอ้ คนเฮา
เล่าเล่า
ลาวลาวลาว
กัมพูเดีย
ลาวลาวลาว ลาวกัมพูเชีย
ลาวกัมพูเดีย
Two nation, two nationality, two nationality. ทำ ผู้ secretary ซ้ายขวา กับสารีบุตร
อ๋อยาท่านหันหน้ามา
ประถาก
เออ
ผู้ที่
อาจารย์
ผู้เป็นคู่กันกับผู้ที่เป็นเฮาไปไหว้พระทูต
ไป
คืออะไรได้ยังไง
เป็นคู่นี่
โอ้เห็นธงศาสนานี่ก็อุ่นใจแล้ว
แม่เราสื่อโมคคาลี เวลาบวชเลยจะสื่อแม่โมคคัลลานะ เป็นลูกของ
ม่อนม่อน ท่านมานั่งตู้เย็น
อาจารย์พวงว่าให้ฟังอันนั้นแหละ
ระวังหัวเด้อท่าน อันน้อยนี่บ่ย่านหัว
แม่นหยัง
แตกได้ ย่านหินมันแตกนะ
อาจารย์ อาจารย์ หันหน้ามา
สัมพุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา
Namaste.
Namaste, namaste, namaste.
No, no ບໍ່ມີເງິນ.
ໂອ້ຍ ແຮງໜັກ
ຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ດຽວມັນຊິມີ
ໜ້ອຍເຄີຍສູດຂຶ້ນແລ້ວ ເກືອບຕາຍ.
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง
ໃສ່ຊຸດອິນເດຍຫຍັງ ປະຕິບັດກັນມາຈັ່ງຊີ້ ປະມານໄດ້ເຮັດແບບນັ້ນ.
ອ້າວ ເຂົາ
ທຳຫຍັງ?
ສຸກະລະຄາຕາ.
ອໍ ນີ້ວ່າສຸກະລະຄາຕາ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ດູກ່ອນນ້ອງຍິງ
ສາລີບຸດ
ສາລີບຸດຕາ ຢູ່ລຸ່ມເຮົາມາ
ລົງໄປເມື່ອກີ້.
ເຂົາໂມກຄັນລາເນາະ ສາລີບຸດ.
ໂອ້ ແຕ່ລະອົງ ແຕ່ລະອົງມີບ່ອນເນາະ.
ທ່ານສາລີບຸດ
ເພິ່ນບັນລຸທຳຢູ່ນີ້ເດ້.
ໂອ້
ບັນລຸເປັນພະອະລະຫັນຢູ່ນີ້.
ເອົາລອງ ເອົາລອງ ລອງເລີຍນະທ່ານ ເອົາໄປຊິໄດ້ບັນລຸນີ້ ບັນລຸເປົ້າໝາຍ.
ມາເດີ
ຍາທ່ານຂະຫຍັບໄປທາງໃນອີກນະທ່ານ. ແລ້ວທີຄະນາຄະນີ້ ເພິ່ນເປັນຫຼານຂອງພະສາລີບຸດ. ບັດນີ້ທີຄະນາຄະນີ້ເກີດຄວາມສົງໄສເລື່ອງທິດຖິ ກໍເລີຍມາຖາມເລື່ອງທິດຖິພະພຸດທະເຈົ້າ. ພະສາລີບຸດນີ້ຖວາຍງານພັດຢູ່ ທີຄະນາຄະມາຖາມບັນຫາພະພຸດທະເຈົ້າ ພະພຸດທະເຈົ້າ ອັນໃດຊື່ວ່າທິດຖິ?
พระพุทธเจ้าก็เลยถามคำถามบ่ว่าท่านตอบเด้ถามคำถามกลับว่า เจ้ามีทิฏฐิบ่ เพิ่นถามย้อนกลับ เพราะฉะนั้นเวลาการตอบปัญหาของพระพุทธเจ้าคือหนึ่งถ้าผู้ใดถามปัญหา พระพุทธเจ้าก็จะตอบตรงๆ คำถามบางอย่างพระพุทธเจ้าบ่ตอบคำถามบางคำถามพระพุทธเจ้าตอบอยู่แต่ว่าเป็นเชิงถามคำถามตอบคืออย่างที่ข้านาขาเนี่ยมาถาม อันใดชื่อว่าทิฏฐิพระพุทธเจ้าก็เลยถามกลับเจ้ามีทิฏฐิบ่ ที่ข้านาขาบอกว่าบ่มีทิฏฐิพระพุทธเจ้าบอกว่าเจ้านั่นล่ะกำลังแบกทิฏฐิอยู่ เพราะหยัง คำที่ตะของบอกว่าบ่มีทิฏฐินั่นล่ะตะของมีทิฏฐิ ทิฏฐิคือหลงตนตะของไหม มีความหลงตนตะของว่าตะของบ่มีทิฏฐิบ่มีหยังจังซี่นะหลงตะของพุทธเจ้าหรือว่านั่นล่ะเจ้ามีทิฏฐิ ที่ข้านาขาอย่างนี้เนาะ เริ่มสลายความทิฏฐิตะของหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยได้โอกาสแสดงธรรมต่อ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรมเรื่องหยังต่อแสดงธรรมเรื่องเวทนา เวทนา แสดงเวทนาสามหนึ่ง คนเฮาเวลาเฮาเห็นหยังก็ตามแม้การปฏิบัติธรรมนี่ เฮาต้องเจอสภาวะเวทนาทั้งสามตัว หรือเฮาเฮ็ดงานเนี่ยเฮาจะเจอเวทนาทั้งสามตัวเนี่ยหนึ่ง เขาเรียกว่าเวลาเฮาเฮ็ดหยังตามเนี่ยเฮาจะเจอหยัง เขาเรียกว่าทุกขเวทนา ความบ่ที่มีเรื่องมากระทบเรื่องบ่สบายองสบายใจเนี่ยบ่นี่เขาเรียกว่ามันเป็นเวทนาก็อย่างเฮาย่างขึ้นมาจังซี่ญาท่านเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ถ้าเมื่อยนี่ก็เป็นหยังทุกขเวทนา เป็นอาการของความทุกข์เด้เฮาย่างขึ้นมาเมื่อยนี่เป็นทุกขเวทนา บัดนี้หลังจากเฮาเมื่อยแล้วเฮามานั่งนี่ สภาวะหยังปรากฏขึ้นอีก
เรามีแฮง
มีแห้งมีความสุขนี่เขาเรียกว่า หลังจากความทุกข์มันเข้ามาแล้วมันผ่านไป ความสุขจะเข้ามาปรากฏเนี่ยบ่เพิ่นเนี่ยบอกว่าสุขเวทนาเป็นอารมณ์ตัวที่สองก็ยังเข้าไปปฏิบัติธรรมนั่นล่ะเฮานั่งในหยังทอละให้เห็นทุกข์จากเฮาเห็นทุกข์ปุ๊บเฮาสิเห็นความสุขแม่นบ่ นี่บัดนี้ว่าเฮาเห็นความสุขปุ๊บ บัดนี้บางคนไปติดหยังเวลาปฏิบัติธรรมไปติดในอารมณ์กรรมฐานอารมณ์หยังติดในสุข เขาเรียกว่าสุขเวทนา ติดในความสุขบางคนนี่ติดในสุขเวทนาหลงตะของนี่อาจารย์หลงว่าตะของปฏิบัติดีก็ผู้นั้นดีก็ผู้นี้ปฏิบัติเลิศก็ผู้นั้นผู้นี้นะนี่เขาเรียกว่าติดอารมณ์ติดในความสุขไงนี่เป็นสุขเวทนาสุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกว่า บ่ว่าจะเป็นเวทนาตัวที่หนึ่งทุกขเวทนาตัวเขาทุก สุขเวทนาเป็นเพียงแค่อารมณ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น ให้ใส่เวทนาตัวที่สามคือ อุเบกขาเวทนา ว่างเฉยกับอารมณ์ที่มาเป็นสักแต่ว่าสภาวะที่เข้ามา พระสารีบุตรเนี่ย นั่งถวายงานผัดอยู่สั่นเข้าใจเลยเพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นมีปัญญาหลายเมื่อมีปัญญาหลายเพิ่นยังติดอยู่นี่แหละเวทนาทั้งสองตัวนี่ติดในเวทนา ทุกข์ติดในเวทนาสุขเพราะว่ามันขามว่าได้ว่าแต่ของปัญญาหลายชิดหลายนะ สุดท้ายพุทธเจ้าบอกว่าอุเบกขา ปล่อยวาง เพิ่นปล่อยวางความคิดของเพิ่นได้เห็นบ่ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ เพิ่นก็พาพระนี่แหละ พระสารีบุตรลงไปข้างล่าง แล้วมื้อนั้นก็หยัง แสดงโอวาทปาติโมกข์ แล้วประกาศแต่งตั้งเพิ่นเป็นอัครสาวก ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือนมาฆบูชา เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาท่านทั้งหลายนี่มานี่ก็มาขยัง ได้มากราบมาตามฮอย บ่แม่นว่าเฮามากราบเฉพาะหม่องกุฏิพุทธเจ้า แต่ว่าเฮาได้หยัง ยังได้มากราบหม่องสถานที่ที่หยัง ที่พระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าเพิ่นได้บรรลุธรรม แล้วเมื่อเพิ่นบรรลุธรรมแล้วเนี่ย เพิ่นเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้าในการประกาศพระศาสนา เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เฮามาถึงจะได้นะ ถวายหน้าที่ให้ญาติท่านใหญ่เพิ่นได้นำพาเฮาได้กราบสักการะบูชาพระสารีบุตรที่เป็นหม่องเพิ่นบรรลุธรรม ขอนิมนต์ข้าน้อย
สาธุ กะสามเทื่อ อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
อิมินา
สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
อิมินา สัก
กาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
วันทามิ ภันเต เจติยัง สัพพัง สัพพะทาฐาเน สุปะฏิฏฐิตัง สารีริกธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สักการัง สัทธา วะจะสา มะนะสา เจวะ วันทาเม เต ตถาคะเต สยาเน อาสาเน คาเน ขะมะเน จาปิ สัพพะทา
Ukāsa vandāmi
bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
ว่าเขาเว้าไหม อธิษฐาน
เดี๋ยวกล่าวคำบูชาสถานที่เด้อ Vandāmi bhante.
Vandāmi bhante.
Bhagavā.
Bhagavā.
Imaṃ.
Imaṃ.
Khijjakūṭa.
Khijjakūṭa.
Pabbatapaṭe.
Pabbatapaṭe.
Sukarajātaṃ.
Sukarajātaṃ.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Imehi.
Imehi.
Sakkārehi.
Sakkārehi.
Abhipūjayāmi.
Abhipūjayāmi.
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ได้จาริก
ได้จาริก
ตามรอยบาท
ตามรอยบาท
พระศาสดา
พระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ขอถวายอภิวาท
ขอถวายอภิวาท
บูชา
บูชา
ถ้ำสุกรชาตา
ถ้ำสุกรชาตา
สถานที่
สถานที่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงแสดงธรรม
ได้ทรงแสดงธรรม
ชื่อเวทนา
ชื่อเวทนา
ปริหาคสูตร
ปริหาคสูตร
เป็นเหตุให้
เป็นเหตุให้
พระสารีบุตร
พระสารีบุตร
ผู้เป็นพระอัครสาวก
ผู้เป็นพระอัครสาวก
ได้บรรลุอรหันตผล
ได้บรรลุอรหันตผล
และทีฆนาคา
และทีฆนาคา
ปริพาชก
ปริพาชก
ได้บรรลุโสดาบัน
ได้บรรลุโสดาบัน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
และขอน้อมระลึกถึงพระธรรม
ที่ทรงแสดง
ที่ทรงแสดง
ไว้ดีแล้ว
ไว้ดีแล้ว
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความถึงพร้อม
เพื่อความถึงพร้อม
แห่งปัญญาญาณ
Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
ตาบอด ตาบอด เดี๋ยวลงไปนี่กัน
ອາຈານ ລາວຕາບອດບໍ່ອາຈານ? ບໍ່ແມ່ນອິນເດຍຕາບອດ ລາວຕາບອດ.
ເອົາໄປພຸ້ນ ລົງໄປຖ່າຍພຸ້ນ ລົງໄປຖ່າຍພຸ້ນ.
ຖ່າຍ ຖ່າຍ
ສາທຸ.
ເພິ່ນໄປຫາເອົາທອງມາແຕ່ໃສນີ້? ໄປ
ແຂນບໍ່ໄຫວລະ ລົງນະ ແຂນທອງ.
ໄປ ຕ້ອງວົນໄປທາງນີ້ ມັນຖືບໍ່ສູງ.
दर्शन करो, दर्शन।
ຫຼວງປູ່ສວນຄຳ.
ຄິດວ່າຕຳຫຼວດແຕ່ບໍ່ມີເງິນເດືອນບໍ່ ບາງເທື່ອຍັງທວງເງິນນຳເຮົາອະ.
ເດືອນລະເປັນແສນ.
ຮະ?
ເດືອນລະເປັນແສນເທົ່ານັ້ນ ເງິນເດືອນມັນນະ.
ແມ່ນບໍ່? ມາຍັງມາ ຕິບ ຕິບ ອ້າວ.
ອັນນັ້ນກະທິບ ອັນນີ້ກະເງິນເດືອນ.
ອັນນີ້ລາຍໄດ້ພິເສດ.
ໄວໄປຈັກເນາະ ເພາະມັນບັງຄັບເນາະ ດ້ວຍນ້ຳໜັກລົງເດ້ ຢຸດບໍ່ໄດ້ ພູດເຖິງປະມານ
ການລົງມັນວ່າ ເພິ່ນຕື່ນແລ້ວເດ້ ຕອນເຮົາລົງໄປນີ້ ກິນອາຫານເຕັມເດ້ ໄດ້ເວລາຕື່ນແລ້ວເດ້.
ແມ່ນຫວາ?
ໄດ້ເວລາທຳມາຫາກິນແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ນອນພັກຜ່ອນແລ້ວເດ້.
ແປວ່າຈັ່ງໃດວະ? ແປວ່າຕອນລົງມາເຂົາຊິໃສ່ບາດໃຫ້ມັນເພິ່ນຫວາ?
ຊິແຈກຕິບມັນເດ້.
ງານເປັນ
ເຂົາກິນມັນ ເຂົາກໍ່ຂຶ້ນຕັ້ງ.
ໂອ້ ລົງນີ້ຄືວ່າໄວເນາະ. ເອົາ
व्यवस्था है जा।
ຕອນນີ້ຢ່າໄປຖ່າຍວິດີໂອລົງ <laughs> ມັນລະເບີດເບິ່ງຂຶ້ນ.
ວ່າ
ຢ່າໄປຖ່າຍວິດີໂອລົງ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໜ້ອຍຢູ່ຫາໂດຍ ສອງຄົນຫາມ ຄືຄົນເສຍອົງພະເນຍ.
ສະພາບເບິ່ງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ສະພາບເບິ່ງບໍ່ໄດ້ຂະໜ້ອຍ.
ນີ້ມະຫາລາຊາຢ່າງດຽວ.
ມະຫາລາຊາ ມະຫາລາຊາ.
ເວົ້າໄດ້ແນ່ ສົມມຸດວ່າເຮົາມີເງື່ອນໄຂແລ້ວ
ໂດຍ ໂດຍ
ບໍ່ຄ່ະ ມັນໃຫ້ຊິມເດ້ ເຮົາຕ້ອງ
ປ່ຽນ ປ່ຽນ
ໂລໜຶ່ງ ໂລລະ 100.